ลูกตาทำกันยังไง ให้เพื่อนเป่าน้ำลายกระเด็นเข้าตาครับ ใช้สำลีหรือทิชชู่ มันมีเศษๆบางทีไปปัดไปปัดมากลายว่ามีพวกเศษพวกอะไรทำให้ระคายเคืองตามากขึ้นกว่าเดิม วิธีดีที่สุดคือใช้น้ำเปล่าล้าง หรือถ้าหาน้ำเปล่าไม่ได้ก็เข้าร้านพวกสะดวกซื้อหรืออะไรก็ได้ไปซื้อน้ำขวดมาเลย แล้วก็เปิดเลยจ้า เปิดเสร็จแล้วก็อย่างนี้เลยจ้า ล้างเลยจ้า หรือไม่ก็คือเอาน้ำขวดที่เราพกอยู่ติดตัวแต่เราเวลากินเนี่ยต้องกินอย่างนี้นะ ถ้าใครไปกินติดปากอันนี้ห้ามเอามาล้างแต่ถ้าเกิดผมกินอย่างเงี้ยถึงจะเปิดฝาไปแล้วเราก็ยังมาล้างได้เพราะยังถือว่าไม่มีน้ำลายเราเข้าไปติด อันนี้ก็ถือว่าสะอาดอยู่ แต่ในกรณีที่ล้างน้ำเปล่าก็แล้ว ก็ยังไม่หาย เพราะอาการอักเสบมันรุนแรง เราต้องใช้อะไรหลายคนบอกใช้น้ำยาหยอดตาสิเมื่อก่อนผมก็ใช้อย่างนี้แหละ ซื้อมาหลอดหนึ่งปุ๊บเขาบอกว่าเปิดปุ๊บหลังจากนั้น1 เดือนห้ามใช้ต่อแล้วเพราะจะหมดอายุ ก็เท่ากับผมใช้ไป1 ครั้ง หรือจบงานครั้งก็ทิ้งไปเลยพอครั้งที่2ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ใช้ต่อแล้วกลัวว่ามันหมดอายุแล้วเดี๋ยวเรามาใช้แล้วตาเราจะอักเสบกว่าเดิมสองเขาบอกมีสารสเตียรอยด์มันเป็นอันตรายกับลูกตาเราใช้เยอะไม่ได้อีก ใช่ไหม เราก็เลยมาเปลี่ยนวิธีหาวิธีว่าจะทำยังไง ที่จะประหยัดด้วยปลอดภัยด้วยโอเค ผมนี่แหละครับน้ำเปล่าแล้วครับ แล้วผมก็ใช้เกลือฮะเกลือแบบชาวบ้านเรานี่ฮะ นี่เกลือ น้ำเปล่าเกลือประมาณ 7-8 เม็ดหรืออะไรนะของปรุงทิพย์นี่แหละเพราะว่าปรุงทิพย์เกลือเขายังเม็ดเล็กเวลาละลายกับน้ำเนี่ยมันจะละลายง่ายแล้วเกลือปรุงทิพย์ก็จะสะอาดด้วยมีมาตรฐานนะแต่ผมไม่ได้เป็นสปอนเซอร์อะไรหรือว่าใครมาเป็นสปอนเซอร์นะนี่คือเอาที่ผมใช้นะส่วนน้ำเปล่าก็ยี่ห้ออะไรก็ได้นะเพราะส่วนใหญ่เขาจะเอาพวกแร่ธาตุอะไรหมดแล้วจะเป็นน้ำบริสุทธิ์แล้วไม่มีสารแล้วเนี่ยมีเกลือนิดหน่อยเราก็เทน้ำไปเลยจ้าเนี่ยเดี๋ยวดูนิดนึงนะจ๊ะ เราก็เทน้ำไปเลยจ้าเนี่ยเกลือเนี่ย7-8 เม็ด 8-9 เม็ดอะไรไม่เป็นไรเพราะว่าเราอยู่ข้างนอกมันไม่มีอันตรายมากเราก็เทน้ำเปล่าไปเนี่ย แล้วก็เขย่านิดนึงให้เกลือมันละลายหรือรอสักพักเนื้อเพราะเนี่ยรอสักพักให้เกลือมันเริ่มละลาย พอเริ่มเกลือเริ่มละลายดีเราก็หยอดเลยสิจ๊ะรออะไรเลยจ๊ะ วันนี้เปียกก่อนสงกรานต์ นะใช้วิธีนี้ล้างแล้ว 2-3 ชั่วโมงถ้าหายแล้วก็ไม่ต้องล้างต่อแต่ถ้าเกิดยังไม่หายก็ทำแบบเมื่อกี้แล้วก็ล้างไป 2-3 ชั่วโมง 3-4 ชั่วโมงคันก็ล้างหรือถ้าก่อนหน้านั้นยังคันอีกก็ล้างต่อไปเลยเพราะว่ามันไม่มีสารสเตียรอยด์ แล้วก็ใช้ได้ต่อเนื่องนานๆก็ไม่มีผลอะไรกับร่างกายเรานะเพราะมันเป็นของธรรมชาติเป็นเกลือธรรมชาติเรานี่แหละฮะไม่เหมือนในพวกยาหยอดตาเราหยอดเยอะก็ไม่ได้เพราะว่ามันจะมีคำเตือนว่าหยอดเยอะมันมีอันตรายต่อสุขภาพนะฮะแต่เกลือเรานี่ดีสุดจะใช้เท่าไหร่ก็ใช้ได้ถูกประหยัดแถมหาง่ายด้วย อย่าลืมนะจ๊ะ เอาวิธีนี้ไปใช้เวลาคันลูกกะตา แล้วอย่าลืมนะจ๊ะร้านสองหม้อไฟของผมอยู่ที่ปากซอยเรวดี 58 มีก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นอร่อยกุ้งอบวุ้นเส้นก็รสเด็ดหมูมะนาวกุ้งแช่น้ำปลาโอ้โหสุดยอดน้ำจิ้มของเราทั้งเผ็ดทั้งเข้มข้นแล้วอย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันบ้างนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า